สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องลรงปยาบาลอาธีารบรักไหลหักแพงทุกคนทุกทานยินดีต,ตนะฮะกระสุนสองเบ้าสีสายสีกองคือเก่ากันเนาะทุกคนเนาะวันนี้กลับมาพบเพาะกันยามสวยๆกันเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าสิมาวาสิมามยามกลับเนาะทุกคนเนาะวาสิมายามแต่เสาเลยว่า,ววาคือว่าอเนนะี่ยเนาะคือบอกเนะนะี่ยเนาะคาดุคาเต่าขนาดนั้นะีกนะสร้างสีออกมาให้มาสวนกาฮุ่แนแหละเนาะสวยๆุ่แนแหละ ะทุกคนพ่อแม่พี่น้องเนาะมื่อนี้กจักสิีมานหรือบัวมานเนาะบอลซีกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ้งจยำกับกันเนาะทุกคนเนาะมานบัวมานกับบัวกันเนาะทุกคนเนาะเอากะใส่กับเพืออยากมานเนาะทุกคนเนาะเนาะเอาโอเคไปติดตามครับชมกันแบบเงียๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะไปกระบุปั้มมันเนาะปลามมันจักปลาหยาเนี่ยแหละผล่ปนกันเลยเนาะเป็นไฮโลเก่าเขาเนาะ ลายปีเลยหลายๆห6ปีเนาะให้นี่มันก็บ่งามแน่เบิดพุ่นเบิดหยังล่นก็นะมีแต่หญ้าหญ้าลายมันก็บ่งามเน,น,เน,น,น,ะนมเา,เา,นนงงานะสิยามมา่ถงพุ่นก่อนเนาะทุกคน,นมื้อนี้มาผู้เดียวเนาะคน ปัญหาว้าวทุกคนจักรุจักรุได้เลยน้องเนี่ยเนี่ยโตโอเลยตโตโอเลยพี่น้องว้าวเงย่งยเงยโตเงยเติมน้อทุกคนเนาะนุทองขาวเลยพี่น้อง มานึงໂຕเนาะทุกคนเนาะมาตัวนึงแน่เนาะทุกคนเนาะนี่ตรงขาวนี่บ่ล้างซะเอางาไปเบิดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิใส่เนื้อเนาะเฮาก็สิทปลาไว้เลยเนาะกนเนาะอือางปลาไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมืออื่นสาวมายามอีกเนาะมันเอาเนงาไปเบิด์ตนะเอาโอเคทุกคนไปลำบากแน่นอยนึงเนาะพี่น้องเนาะม,มีไปจับกล่องเนาะ <c oughs> ตัดปลากระไรอยู่เนาะทุกคนเนาะเป็นนกเป็นหนูนั่นนี่เป็นกระหอ,อกกระเงี้กระเล่นกระยงังเนาะมีอยู่เนาะเอาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดเป็นตอนเป็นตอนให้ทุกคน เดี๋ยวเบิ่องในส่งกันนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมันสีเงาโป๊ะนะทุกคนน,ะนั่งนีนะ่ก,นนะกับ,บนนะปลนะุลันเนาะคนเนาะมากินสัมเดินใชมเนานะโอเคเอากุก่อนดื่มนะทุกคนเนาะไปกรบปุรีรลายเนาะเจ็บแปดอันเนาะเจ็น,นะน,นกลับเนาะครับจื้อบอนจื้อหมองมัน thấy con này nó nhung cái lái nó cái nó nhung hai bạn lại nhung theo này càng đông nó đêm โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปหากลับกันนะทุกคนเนาะลืมแล้วจักบนใดเนี่ยได้มาสีส่สี่สี่ลังนล้เนาะย,ยังอีกสามจักลังหนึ่งบนใดนยังจืดบนไดเนาะคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเนาะอย่นี้กับประมาณเนาะคุณคนจบแล้วประมาณแล้ว ใส่ในดงเมื่อไรเนี่ทุกคนเนาะเดี๋ยวตอนแรกเคาจะใส่ในป่ามันเอาเนาะในสวนมันเนาะในสวนมันคือว่าถือดีอยู่จ่าเนี่ยคิดว่าตัวมันถือกลางใส่ในสวนมันเนาะคโอเคทุกคนตามลังต่อไปเนาะกลางนั่น้นองอยู่นี่เลยเน,นาะทุกคนเนาะเดี๋ยวฮาร์ซิฮาซื้อเบ็ดมาเนาะ จะหาเลาะไซเบ็ดแถวหนองนี่เนาะพุ่นราเลาะเบ็ดแถวองแถวนี้ปลาคอเอียนเนาะีหลายีกลงนึงนะทุกคนเนาะบกับประมาณแหละ ทั้งทุกล่างโบมาณเนาะโอ๊ยประมาณนั่เลยพี่น้องเอ้ยหูจะสีใสอยู่ในสวนมันดีเลยเนาะถือดีในสวนมันมันกินมันไม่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 ได้ใส่ในโด่งเนี่ยนี่โอ้ยบม่ได้กินเลยโอ๊ยอ้าวโอเคพี่น้องไปอีกอีกลัางหนึ่งเนาะสกุลเนาะประมาณกะป่ะมากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะได้แต่ตัวเดียวเนาะทุกคนเนาะ ตัวใหญ่เนาะก็พอได้กินตอนเทียงเนะทุกคนเนาะ่ะโอเคไปติดตามรับส้มอีกร้งหนึ่งอโอเคคดอันนี้กระสวนมันเนาะให้มันลูกเนาะงานได้มันเราเราปลูกก่อนเท่าอีก ดูกันเนาะแตว่าแบบห้อยควัดนี่ใหม่ๆใหม่เนาะไปใส่ตามลงประมาณเนาะทุกเนาะเอาโอเคทุกคนไปติดตามัชมกันต่อไปเนาะอีกคังนึงมนประมาณได้บ่ได้คว่ากันอีกนึงเนาะุเนาะเมื่อยยางแล้วโอเคังสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุด xiang nhang vào cứ xiang sát nhang con thêm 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 ui lại sẵn một lại sạn nha subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để ตัวแรงเนาะแต่ว่าใส่ตามดงนี่มันบมถือเนาะทุกคนนะ <c oughs> เนาะตัวแรงอาจะใส่ตามส่วนมันตุ่นเนาะแถวใดที่ว่ามันกินใหม่ไม่ไม่ไม่นาะมันควัดมันเคลียร์ไม่ไม่เนาะเอาจะใส่ตามนั้นเนาะทุกคนเนาะเหาได้ตัวหนึ่งหาได้ตัวที่ว่าเหาได้นั่นน่ะกะอยู่ส่วนมันตุนนะั้เนาะแต่ว่าตามดงนั้นจมันจะบมถือเลยเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> อ๋อโอเคคนกา <c oughs> มากะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้บอลสีสายสักรกองไปต่อเพื่อให้เป็นกำลังใจและเหตุคลิปต่อไปกันนะทุกคนเนาะขอมากดขอมากรอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาหาสมภพต้นจนจบกันนะทุกคนเนาะกระปากเบิงเบิงให้แน่นนะทุกคนเนาะเผ่ามันผ่านชั่วโมงมาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ะยอนติดตามกันเนาะทกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะ โอเคพี okay. ่น้องเนะาะเผาหนูกันกินข้าวเทียงเนาะพี่น้องเนะาะเผาหนูแป๊บหนึงนงน่งปิ้งนหนูกนะินเส็บเนาะดีแต่ได้มาเนะาะมันอยู่ถือว่ามาันอยู่เนะาะมันตัวหนึง่งโอเคคนเผาเปลี่ยงก่อนเนาะเดี๋ยวกินเข้านะทุกคนเนาะ เนาะมากินข้าวเที่ยงน้ากันเนาะกินข้าวเที่ยงน้ำบา๊าซีมันนี่กำมานพะุทธยาเนานะวนเนาะมาให้มาสวนคือเกาอะไรพี่น้องเยคนไหนยหยอดไว้ยนะหยอดนึงเนานะนนนนะดีแต่ตำแก้วมามึกสับนะทุกคนเนะาะหมูมันสับหมึกไม่หมึกไม่แก่โตไม่ và lại đại nữa lại tố đi, à? đi tính năng lại mà nó nó không không con bán đẹp nó không phải mà chụp con con không cần nữa anh con เดอ้อวันเจ็บไม่ใส่ได้ดิแหโศกโกประมาณนี้เดอ้อมือหนาเดอ้อเลืถูกล้างหมดมาเดอ้ดอไปเานาะเจ้าโอเง เนะมันตัวจุจ๊บมันว่าสิจบคลิปคลิปอาที่ว่าไปพยายามนู้นนี่นะเนาะพยายามกราบเานาะเกืว่าสิจบเลยสิจบคลิปเลยเนาะมึงไปมามันยังสันอยู่เนาะนยังแบบมัน ทันโพดเนาะคนเนาะเพื่อตัดเพื่อยังอีกเนาะก็เลยต่อเลยต่อกิปีปติงนู้กินเขากันเลยนะทุกคนนะเนาะขาเชียงกันมา嘛สัตวเไา่ไหวมันจะม, okay. มันจะตายเนาะอยู่แคมไฮเนาะแคมสวนครับผมดีเนาะอยู่ไดไนเนาะ การทำกลางเียงนกเชยงนู่ของตำนันต chị biên còng nữa chị biên còng còng nha nó ของหน้ำมันสัดเจน มักไงเนอะมันขนาดคือจเกิป็นหวมามเนาะเบื่อเอือบไป้ยังคิดว่าสิได้ลาย นน้องเาะขอมมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเนาะที่เข้ามบสมุนทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เัาสิสิจบเพียงสำเนียเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมันก็สิเงาโปรตเนาะทุกคนเนาะทั้งพยายามกรับตอนแรกก็ว่าคลิปพยายามกับำหัสเฮ็ดคลิปนึงแล้วก็จะลงเลยเนาะมันมันโบเงาเนาะทุกคนเนาะมันบ่ได้สิบนาทีเนาะเขาเขาก็จะตัดมา เราจะตัดมาใส่กันเนาะกับบรรยากาศกินข้าวตอนเที่ยงกันเนาะทุกคนเนาะวกกับพยายามกับตอนเช้านะทุกคนเนาะที่ว่านุ่งหาได้มาตอนเช้านะทุกคนเราก็ได้ปีนกินตอนเที่ยงเองทุกคนเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี